ท่านผู้ชมครับวันนี้เป็นวันแรกนะครับที่สนามบินภูเก็ตเขาอนุญาตให้รถที่เรียกผ่านแอปพลิเคชันเข้าไปรับผู้โดยสารถึงในสนามบินได้ที่ผ่านมาเนี่ยมีปัญหาครับเวลาเรียกรถจากแอป ขึ้นที่หน้าสนามบินไม่ได้นะครับต้องเดินออกจากสนามบินไปขึ้นที่ถนนใหญ่นี่เป็นการปลดล็อกครั้งสำคัญครับ วันนี้เป็นวันแรกครับที่สนามบินภูเก็ตอนุญาตให้ รถและแท็กซี่ที่เรียกผ่านแอปพลิเคชันเข้าไปรับส่งผู้โดยสารในสนามบินได้ ข้อมูลจากบริษัทท่าอากาศยานไทยหรือว่าทอทเนี่ยบอกว่าตอนนี้อนุญาตให้เฉพาะรถที่เรียกผ่านแอปที่ถูกกฎหมายนะครับซึ่งกรณีของ Grab ลงทะเบียนไว้ หนึ่งพัน คันแต่ผ่านการรับรอง ห้าร้อย คันครับ ปัญหาเดิมก็คือผู้โดยสารที่เรียกรถผ่านแอปไม่สามารถจะขึ้นรถที่จุดรับส่งในสนามบินได้ครับจะต้องเดินจากอาคารผู้โดยสารเนี่ยผ่านจุดรับส่งในสนามบิน ลากกระเป๋า ถือสัมภาระผ่านลานจอดรถไปขึ้นรถริมถนนใหญ่ครับ ซึ่งระยะทางเนี่ยก็ประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย เมตรนะครับระยะทางอาจจะไม่ใช่ปัญหาเดียวครับท่านผู้ชมเพราะผู้โดยสารส่วนใหญ่มีสัมภาระบางวันฝนตกแดดร้อนสร้างความลำบากและที่สำคัญเสียภาพลักษณ์การท่องเที่ยวด้วย
ผู้อำนวยการใหญ่บริษัทท่าอากาศยานไทยระบุนะคะว่าการเปิดจุดรับส่งให้รถแท็กซี่ที่เรียกผ่านแอปเพื่อเพิ่มทางเลือกให้กับผู้โดยสารค่ะตอนนี้มีคนไทยและต่างชาติกว่าวันละ สี่หมื่น คนในจำนวนนี้ร้อยละยี่สิบใช้บริการรถสาธารณะการเปิดให้รถแท็กซี่เรียกผ่านแอปเข้ามาในสนามบินกระทบกับรถลีมูซีนที่ได้รับสัมปทานแต่ใกล้หมดสัมปทานซึ่งจะพิจารณาในรายละเอียดเพื่อให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยประมาณ สี่หมื่น คนต่อวันนะครับในจำนวน สี่หมื่น นี้เนี่ย สองหมื่น คนเป็นผู้โดยสารในประเทศอีก สองหมื่น เป็นผู้โดยสารระหว่างประเทศนะครับซึ่งจาก สี่หมื่น เนี่ยนะฮะคิดง่ายๆว่าต้องใช้นะครับในส่วนของรถสาธารณะเนี่ยประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี้คือวันหนึ่งประมาณ แปดพัน คันละที่เข้าออกท่าอากาศยานภูเก็ตทุกวันนะครับซึ่งในส่วนของจำนวน แปดพัน คันตรงนี้ก่อนหน้านี้เองผู้โดยสารก็อาจจะมีทางเลือกไม่มากนะครับอาจจะทำให้ผู้โดยสารเองไม่ได้รับความสะดวกฉะนั้นทุกวันนี้เนี่ยเราพยายามที่จะเปิดกว้างให้มากขึ้นนะครับให้ผู้โดยสารได้รับความสะดวกและมีทางเลือกสูงที่สุดในการที่ให้บริการ
ขณะที่ผู้ให้บริการรถลีมูซีนเนี่ยบอกว่าไม่ขวางนะครับที่เปิดให้รถที่เรียกผ่านแอปเข้ามาแต่อยากจะให้เกิดความเป็นธรรมกับพวกเขาครับเพราะว่าพวกเขาต้องจ่ายสัมปทาน เสียเงินขออนุญาตวิ่งรับส่งมีค่าจดทะเบียนแล้วก็ค่าขอใบอนุญาตด้วย
คุณดูทะเบียนรถนะฮะ เห็นไหมฮะขนส่งเปิดป้ายขาวให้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 เก็บเข้ามาได้ แต่พวกผมต้องเสียสัมปทาน ให้การท่าทุกปี ถ้าว่าไม่นั้นก็ มันไม่เสมอภาพ ของผม กำหนด กำหนดราคาของจังหวัด มาให้ผมผมก็ขายขายตามตามตามที่จังหวัดมาให้มา
การท่าอยู่ยังไงเอา เราเสียธรรมทานการท่าอยู่ยังไงเอา เออนี่เก็บเอา เออ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ เอา เออเก็บรับได้ไงเอา
ที่ผ่านมามีปัญหารถที่เรียกผ่านแอปรับผู้โดยสารในสนามบินจำนวนมากนะคะ
สัมปทานเดือนสามล้านกว่าครับนี่นี่มาเก็บไม่ต้องเสียสัมปทานมารับได้ไง
อย่างคลิปนี้เดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นแท็กซี่ในคิวที่กำลังต่อว่ารถที่เรียกผ่านแอปแอปหนึ่ง
ป้ายขาวด้วยนี่เอามารับได้ไง
อ้างว่าบริษัทเจ้าของคิวต้องจ่ายสัมปทาน
เออ
สามล้านบาท
แล้วพี่ถูกปรับสองพันสี่ผมบอกพี่แล้วพี่ว่ามารับได้ไง
แลกกับการไปรับส่งในสนามบิน แต่รถที่เรียกผ่านแอปกลับเข้ามารับลูกค้าได้
แล้วป้ายขาวมารับได้ไงนี่เอา
และถ้าไปดูรีวิวผ่านเว็บไซต์ Trip Advisor ส่วนใหญ่เป็นความเห็นในช่วงก่อนโควิด
ทำหน่อย การท่าอยู่ยังไงเอา
สิบเก้า ก็มีเสียงชื่นชมค่ะ ว่ามีการจัดระเบียบใหม่แล้ว แต่ก็มีข้อท้วงติงเรื่องการเก็บค่าโดยสารที่แพงกว่าอัตราที่ประกาศเอาไว้ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นชาวต่างชาตินะคะ แต่ทางเว็บไซต์ก็แปลออกมาเป็นภาษาไทยด้วยค่ะ
น้องทำไมจอดจอดจอดชิดแบบนี้อ่ะพี่ถูกต้องตามกฎหมายนะน้อง
ทำไมครับ
ไม่แล้วทำไมมาจอดชิดแบบนี้อ่ะ
จอดชิดอะไรผมวิ่งคิวนี้
จริงๆปัญหาแท็กซี่ภูเก็ตกับรถที่เรียกผ่านแอปเนี่ยมีหลายจุดนะครับมีจุดอื่นๆด้วยทั้งสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็ห้างสรรพสินค้าครับอย่างเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นรถเจ้าของคิวต่อว่าผู้หญิงที่ขับรถผ่านแอปเป็นคลิปเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมานี่เองครับ
ผมเป็นแท็กซี่ตรงนี้ ใช่ไม่ใช่มาแทงมาที่มาเฟีย ผมเป็นแท็กซี่ตรงนี้ไม่ได้มาเฟีย มาเฟียมาเฟีย มาเฟีย
นี่ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งครับเป็นคลิปเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาครับเป็นรถที่เรียกผ่านแอปมีปากเสียงกับรถที่อยู่ในคิวโดยมีการกล่าวหาว่าคนที่อยู่ในคิวเป็นกลุ่มมาเฟียครับ
ล่าสุดค่ะ ThaiPBS ได้มีโอกาสสัมภาษณ์ผู้โดยสารคนหนึ่ง คนนี้ลงเครื่องบินที่ภูเก็ต แล้วมีแม่ผู้สูงอายุนั่งวีลแชร์ ก็ต้องเดินไกลผ่านที่จอดรถไปยังถนนใหญ่เพื่อไปขึ้นรถที่เรียกผ่านแอปนะคะ สาเหตุที่เลือกใช้รถ Grab Taxi ก็เพราะว่าราคาถูกกว่าค่ะ ถูกกว่า หนึ่ง เท่า Grab Taxi ราคา สามร้อยห้าสิบ บาท ส่วนแท็กซี่ในสนามบินราคา แปดร้อย บาทนะคะวันนั้นเขายังพบผู้พิการทางสายตาที่ต้องเดินไปขึ้นรถที่ถนนใหญ่เหมือนกัน นี่ก็เป็นตัวอย่างที่สะท้อนให้เห็นถึงปัญหากรณีที่รถที่เรียกผ่านแอปเข้าไปรับไม่ได้ค่ะ
พูดคุยกับเจ้าหน้าที่ว่าทำอย่างนี้ไม่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยครับควรเห็นใจกับ กับผู้โดยสารเนี่ยถ้าเป็นคนทั่วไปยังพอคุยกันได้ว่าต้องเดินออกไปหน้าถนนเนาะถึงจะขึ้นได้แต่เนี้ยก็เห็นว่าเป็นผู้พิการของผมก็เลยอนุอนุโลมให้แต่ทีนี้ตัวของผู้พิการที่เป็นคนตาบอดเท่านั้นนะผมไม่รู้ปลายทางเนี่ยเป็นยังไงชะตากรรมของเขาอาจจะต้อง ถูกเดินไป หน้าถนนเองจากอาคารผู้โดยสารหรือว่า Grab สามารถเข้ามารับได้แต่ตอนที่อัปเดตล่าสุดตอนนั้นเนี่ยคือ Grab ไม่สามารถเข้ามารับเขาได้เพราะว่าไม่ใช่รถแท็กซี่ของสนามบินครับ
ค่ะ แล้วอย่างมองว่ากรณีที่เขาเปิดโอกาสให้
มีรายงานครับว่าทอทก่อนหน้านี้ได้เปิดให้บริษัท Grab เข้าหารือกับกรรมการของทอทเพื่อขอรับผู้โดยสารในสนามบินหกแห่งของทอทนะครับแต่ตอนนี้อยู่ระหว่างคุยกันครับแล้วก็ดูความพร้อมจุดรับส่งกรณีสนามบินสุวรรณภูมิตอนนี้ยังพิจารณาถึงความพร้อมจุดจอดนะครับซึ่งคาดว่าจะเป็นคนละบริเวณกับแท็กซี่ที่ลงทะเบียนเอาไว้ มีความเห็นมาจากนายสดิษฐ์ใจเที่ยงครับนายกสมาคมแท็กซี่สาธารณะไทยบอกว่ายอมรับว่าตอนนี้แอป Grab นั้นถูกกฎหมายแล้วส่วนตัวเนี่ยเชื่อว่าอาจจะทำให้รายได้ของแท็กซี่สนามบินลดลงแต่กลุ่มแท็กซี่เดิมไม่น่าจะมีปัญหาครับที่สำคัญตอนนี้ขอให้กำหนดจุดจอดรับส่งที่ถูกต้องเพื่อไม่ให้มีปัญหาในอนาคตครับ